สวัสดีครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ ผมวันนี้กะนะครับ ผม หลังจากเขามาส่งงานมาจากอุดรธานีนะครับพี่น้องนะครับ ลูกน้องกะ พอดีนะครับ เงินออกกะนี่ครับพี่น้องเด้อ เลี้ยงลูกน้องนะครับ ผมหลายคนนะครับ เป็นยี่สิบเลยพี่น้องเด้อ นะครับ แต่ว่าเราลูกน้องซื้อเองนะครับ แล้วเลี้ยงแต่เนี้ยหมูย่างนะครับ นะครับ หมูย่างนะครับ ประมาณพันกว่าบาทสองพันนี่พี่น้อง หมูกระทะนะครับ ผม เหตุงานเมื่อยพี่น้องเขาทุกคนนั่นแหละพี่น้องเด้องานมันเร่งนะครับเขาก็ต้องนะครับ พยายามนะครับ เฮ็ดให้ลูกน้องบ่เมื่อยนะครับ ผมมันล้าอีหลีเด้อพี่น้องเด้องานเชื่อมล้วนๆนะครับ มันเมื่อยมันล้าคักอีหลี
ช่างเอื้อมเทน้ำลง
นะครับทำทุมทุมติดตั้งนะครับ ลุงชินแน่พุ่นนะ บ่าวสดชื่นนะครับ คนขับรถพูนนะครับอยู่ไกลๆเบียร์กับบ่รู้จักลิ้นให้เฒ่าแก่เป็นเด้อเนี่ยโอ
จ้า
บ่ยากด้อกหัวหน้าทางที่หลัง
ย
เนื้อเด้เนื้ออยู่พี่อ่ะ
อืมนะครับ
หัวหน้าคุมงานนั้น
นี่แหละ ก็กินเนื้อย่างมาเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี อู่ไพฑูรย์การเกษตรทุกคนนั่นแหละครับ มื้อนี้ก็นี่ละ บ่มีหยังหลายดอกครับ
ตู้เย็น
เลี้ยงเอาใจลูกน้องครับมันมีเหตุงานเมื่อยต้องเอาใจมันจักหน้อยนะครับ ว่าไงว่าย่องมันเหตุงานนะครับเด้อพี่น้องยังสิได้ของเร็ว <laughs> ต้องย่องต้องย่องมันใส่บักบ้านกองเขาใหญ่อยู่ไหน นี่นะครับ มือหนึ่งของอูนะครับเด้อ สามมือเครื่องครับสามมือเครื่อง อันนั้น
มานั่งทั้งที่เดี๋ยว
บัก บักมือห่วงมือห่วงใส่ผู้ใดมือห่วงอยู่มือขึ้น นั่นบักใดอีกคนหนึ่งอยู่ไหนนี่มือมืองานะครับมือตัวนี้อันนี้นะครับมืองาใส่ละบัก ใส่ใส่ มือเสามือเสาอยู่ไหนนี่มือเสา ได้มือมือเข่าอ่อนบูดอยู่ไหน นี่นะครับหัวหน้าใหญ่นี่มือเข่าบูด ใส่สร้างสีอยู่ไหนสร้างสีเออ แต่ละบัก บักซักขี่ไก่ปูแบงไหน ใส่ผู้จัดการ อันนั้นนี่ยังอัน สร้างจอหูนะครับเด้อนั่นสร้างจอหู อันผู้จัดการซักนะครับผม สายสายมือติดตั้งอยู่ทางไหนมือติดตั้ง
อ่าหนูเป็นมานี่
ใส่มือน้ำมันทางไหนมือน้ำมัน
หนูเป็นมานั่งนี่ก็ได้เอาอย่างมาพี่เธอเธอไปมานั่งพี่มานั่งพี่
นี่มือน้ำมันนะครับ นี่ครับผมมือน้ำมัน มือตัดมือเชื่อมนะครับ
ได้ยัง
ใส่มือขันน็อตอยู่ทางไหน มือขันน็อตอยู่มือขึ้นเออมือขันน็อต ใส่มือกินเหล้าอยู่ทางไหนประเทศนี้มือกินเหล้ามาทางนี้มือกินเหล้ามานี่
เออมึงกินเหล้าอยู่นี่โอเคโอเคมึงกินเหล้านี่
นี่ มือกินเหล้านะครับมือขวาเถ่าแก่นะครับนี่
เราเมื่อกากินเบียร์ครับเบียร์มันกินเหล้า
นี่มือขวาเถ่าแก่ นี่ครับแผนก
เพราะสกปรก
อันนี้แผนกกินเหล้าซอยเถ่าแก่
คือมาพี่
นี่ครับอันนี้ อันคนสวยๆเสียละลายนี่ผู้ใดนี่ ผู้ใดลุงเชน เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่เท่าเท่าจะจองด่า เอฟซีเบิ้งไหมเท่า <laughs> เออ
จะว่าด่าเขาว่าตูด
มือห่วงนะครับเด้อบักกองเข่าใหญ่นะครับ บักบาดกองเข่าใหญ่ สามมือห่วงนะครับมัน เขาบอกให้มือละห่วงมันสัตว์ไปสามมือห่วงนะครับ นะครับกินเนื้อย่างพี่น้องมามาเด้อนะครับเด้อทุกคนนะครับ นี่ละ ต้องเอาใจลูกน้องนะครับให้พี่น้องเขาได้งานเร็วๆนะครับพี่น้อง ถ้าบ่เอาใจมันพี่น้องบ่ได้งานเร็วนะครับมันผลิตมือละสองเครื่องบ่ได้มันเมื่อยแฮงก็ยังนี่ นี่ครับ มากินน้ำกันพี่น้องเด้อนะครับ
อ๋อแม่นุ่นเดี๋ยวมานั่งนี่ก็ได้นี่มานั่งเตา
นี่ครับ นี่ครับ ผู้จัดการนะครับผู้จัดการซักนะครับมือตาบเกี่ยวมือจ่อหูอยู่นี่นะครับผม นะครับ
เอาวางตรงนั้น
ลุงชินมืออะไร ลุงชินมือตัดใช่ไหม บักสดชื่นมือยัง มือเชียร์บักบักต่อมือยัง โอ้โหมือน้ำมัน อืมน้ำมันเฮีย
น้องไม้
<laughs> นะครับมาได้กินเนี่ยย่างได้พี่น้องเด้อนะครับ
มาเดี๋ยวด้านนุ่นก็ออกแล้วด้านนุ่นจัด
นี่นะครับ อยู่แบบกันทั้งที่ครับ มีแต่วัยรุ่นพี่น้องมีแต่วัยรุ่นนะครับมีผู้เฒ่าผู้เดียวครับเด้อ ใครเป็นคนแก่ยกมือขึ้น ลุงชินอีกแล้ว นอกนั้นนะครับมีแต่สามสิบ สามสิบต้นๆนะครับผมเฒ่าแก่กับสามสิบเพื่อกันนะครับ
อืม
นะครับมีแต่สามสิบต้นๆเบิดนะครับผมพี่น้อง มีมีอยู่ห้าสิบคนเดียวนะครับนี่ยัง
พ่อสี่สิบได้
ยังนี่
พ่อสี่สิบ
แซ่บปะ แซ่บปะ
ไม่ไม่
เออก็สิมวนเนาะสูเนาะ
อ่านั่งอ่ะ
อีเบนไปไหน
มานั่งนี่มานั่ง
ไอเบนเดี๋ยว นี่ครับ
ขอโทษได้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 
อันนี้เด็กสางนะครับเด็กสาง นี่สร้างเชื่อมในอนาคตครับ นี่ นี่ครับมาตรฐานเลยนะครับนี่แหละเป็น มวลมวลกันนะครับโดนโดนเทียครับพี่น้องแต่กับว่าโดนไปไหนดอกพี่น้องเด้อสองเดือนเทีย เมื่อใดเฒ่าแก่อยากเมื่อนั้นล่ะลูกน้องได้กินนะครับ นี่ นี่ครับบรรยากาศนะครับเด้อพอดีนะครับเลิกงานมาประมาณ ทุ่มหนึ่งครับผมก็มาเตรียมน้ำกินให้ลูกน้องกินนะครับ บ่ค่อยได้อัดให้พี่น้องเขาเบิ่งหรอกครับโดนๆเทีย นะครับนี่ กะยี่สิบพุ่นละครับผมพี่น้องเด้อลูกงานลูกน้องเฮาอูเฮาทีมงานเฮานะครับ มื้อนี้นะครับผมมื้อนี้ไปไหนลุงชิน วันนี้ไปไหนนะ ไปเพชรบูรณ์ใช่ไหมไปอำเภออะไร จำได้ไหม โอ้ชนแดนไปทำอะไรชนแดน โอ้ยมีรถรุ่นอะไรบ้าง ฮะ รุ่นไหน โอ้โหกี่คัน เออโอ้ยมวยรีป่ะ โอ้เอาไปสามคัน ออกกี่ทุ่มวันนี้ สามทุ่ม จะไปถึงชนแดนประมาณตีหนึ่ง ไปหนองไผ่เด้อไปหนองไผ่หลังหนองไผ่ไปนั่นแหละ นะครับมื้อนี้สิออกหนองไผ่เด้อพี่น้องกินข้าวเสร็จอาบน้ำเรียบร้อยนะครับ <laughs> เออเสร็จซับเรียบร้อย ก็สิออกไปชนแดนแลนพานชัยภูมิไปหันละพี่น้องเด้อนะครับมาเด้อพี่น้องมากินเนื้อย่างน้ำกันนะครับทุกขู่ทุกคนนะครับ เอฟ ซี อูไพฑูรย์การเกษตรนะครับได้ทุกคนพี่น้องเด้อนะครับ
ซื้อมาจะขวด
มื้อนี้นะครับกับเมื่อวานงานเข่าประมาณสิบสองคันนะครับผม นี่
เฮ้ยเฮ้ยเอาน้ำเขียว
แล้วกะงานนะครับลามไปถึง
ตั้งไว้ให้
ใดอ่ะ
เออ
เดือนที่เขาเดือนกุมภานะครับเดือนมกรารู้สึกว่าจะเต็มแล้วนะครับพี่น้องเด้อ เดือนมกรารู้สึกว่าจะเต็มแล้ว ต้องรับคิวงานเดือนกุมภานะครับผมต่อไปพี่พี่น้องสิสั่งงานนะครับต้องสั่งล่วงหน้าสักสองเดือนเป็นต้นไปเลยนะครับ นะครับต้องสั่งล่วงหน้าจักสองเดือนนะครับทุกคู่ทุกคนเลยพี่น้องเด้อนะครับ ผมตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือพาพี่น้องเฮาพร้อมหน้าพร้อมตาพาเบิ่งทีมงานเฮานะครับ ทุกคนนะครับในอูนะครับนี่มื้อนี้นะครับเบิดทุกคนเลยนะครับในอูเฮานะครับบ่แม่นว่าสิพาไทยแต่เบิ่งเบิ่งแต่ไอ้เครื่องยกมันเบิ่งแต่ลูกน้องผลิตนะครับ เวลากินผมก็สิพยายามถ่ายให้เบิ่งนะครับ ผมโอเคนะครับ ผมเดี๋ยวไปพ้อกันต่อเลยนะครับ